ตอนนั้นเป็นช่วงสวรรคตของรัชกาลที่ 9 นะคะไมค์ก็เลยรู้สึกว่าเราใช้คอนเซปต์ของเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะขึ้นมาทำตรงนี้ด้วยไมค์ก็เลยอยากจะตั้งเลข 9 เนี่ยให้เป็นสิริมงคลกับร้านด้วย ก็เลยได้ชื่อมาเป็น 9SALADs ณปัจจุบันนี้ค่ะ สำหรับร้าน 9SALADs นะคะ เราก็ทำให้เป็นบรรยากาศสบายๆเนอะในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าในสวนกลางกรุงประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยฟาร์มตั้งอยู่ที่บริเวณร้านเลย แต่ตอนนี้ไม่มีการย้ายฟาร์มไปที่ตรงรังสิตฟาร์มนะคะ ที่ไมค์ทำอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ มีกระบวนการผลิตแล้วก็ควบคุมที่ดีเหมือนเดิม ไม่ได้ใช้ตัวยาฆ่าแมลง หรือว่าสารที่ก่อให้เกิดอันตราย ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคแน่นอน เพราะว่าอันนี้เราก็ทานเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซีซ่าสลัดอกไก่ย่างค่ะไมค์ก็คัดสรรวัตถุดิบตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ ให้มีคุณภาพ น้ำสลัดเราทำเองทุกตัวนะคะ ก็จะมีพวกอัญชัน โหระพา honey mustard Thousand Island แล้วก็มีครีมงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชุดน้ำพริกลงเรือแซลมอนย่างค่ะ ตัวน้ำพริกเนี่ยเราใช้น้ำพริกอย่างดีนะคะ ไม่มีพวกดินประสิว ไม่มีพวกสารกันบูดนะคะ ก็ทานคู่กับพวกแซลมอนแล้วก็ผักสดเครื่องเคียงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำหรับใครที่มองหาร้านที่เป็นบรรยากาศสวนเนอะที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ แล้วก็อยากจะใช้เวลาสบายๆกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ทานอาหารอร่อยๆ ก็อย่าลืมแวะมาที่ 9SALADs ได้ค่ะ